สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะพามา ดูแม่น้ำน้อยนะคะ เป็นของอำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยานะคะเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไป บริจาคของเป็นอาหารนะคะข้าวกล่องเนาะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นนะคะ เวียนหัวไหมคะเดี๋ยวเมย์แพนกล้องช้าๆนะคะ อันนี้เป็นวัดท่าดินแดงค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกลุ่ม ท่านนายอำเภอเนาะ ก็มาทำอาหารนะคะกิ่งกาชาดของ ผักไห่นะคะ ได้นำ เป็นบรรยากาศนะคะเตรียมตัวก่อน ที่จะไปแจกค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือนะคะจะออกไปแจกข้าวกล่องกันเนาะ นี่เป็นเรืออีกลำที่ตุนเสบียงนะคะ
หนูไม่กลัวอยู่แล้วหนูว่า
ก็จะมีนักข่าวทำข่าวไปด้วย ห่วย เราก็ทำตามขอโทษค่ะ นี่เป็นบรรยากาศแม่น้ำน้อยนะคะอาจจะมีเสียงเครื่องยนต์ของเรือที่เสียงดังหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำที่บ่าขึ้นมาเต็มตลิ่งค่ะ น้ำจะเยอะมากๆดูกว้างนะคะ นี่ค่ะ กับที่ขับเรือนะคะ เสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ เป็น น้ำที่ท่วมมาเยอะนะคะ ที่ผักไห่เขาก็มาแจกของกันท่ามกลางสายฝนนะคะ สังเกตได้จากพวกเราก็จะมีร่มกลางกันนะคะ อันนี้เป็นเรือลำที่เรือเสบียง แล้วก็จะมีนักข่าว ไปกับพวกเราด้วยนะคะอันนี้เป็นบ้านที่ ติดชายน้ำนะคะคุณผู้ชมคะ ผักก็จะไม่น่าจะเหลือค่ะมะละกอ ตามต้นไม้ก็จะมีรังนกกระจาบเนาะอันนี้ไม่เห็นแล้วแม่เอกว่าจะหันมามองก็ ไม่ทันค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะบ้านเรือนก็จะอยู่กันอย่างนี้ ค่ะบ้านที่เราจะไปแจกกันนะคะ แล้วก็สัญจรลำบากเนาะ ให้กำลังใจกันค่ะ เสียงเรืออาจจะดังกว่าเสียงแม่เอนะคะ
ผู้ใหญ่นี่ให้มอบตรงนี้ชุดหนึ่งเลยใช่ไหมแล้วคุณก็ค่อยมาประสานกันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สบายดีไหม สบายดีนะ ข้างหน้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับครับ
เอามีแต่แค่นี้เนาะ โอเคมีบ้านริมน้ำดีอย่างนี้ เดี๋ยว เห็นครับขอบคุณครับ
ใช้
เราไม่มีภาพที่เก็บพวกข้างหลังบ้างอะ หน้าต่าง
หัวหน้ามาหน่อยค่ะ
วันนี้นายอำเภอพาคณะมาเยี่ยมเองนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ด้วยความห่วงใย
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะยาย
ปูเอาร่มลง เอาให้แม่ยื่นเลย เอา
ถ่ายตรงนี้มาถ่ายรูปตรงนี้
ระวังระวังนะคุณนายระวังลื่น
โอ้คุณนายได้ภาพสวยมากเลย จับดีๆ
นี่ค่ะเป็นรังนกบนต้นไม้นะคะแถวนี้จะมีรังนกแบบนี้เยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เกือบทุกต้นค่ะต้นนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
เลี้ยงหรือล้อม
ใช่ค่ะ ด้านแบบว่าผักบุ้งน่าเก็บจังเลยอ่ะ อ่อนมากเลย
ผักที่ผักบุ้งแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มัน
ชอบว่า
ก็เลื่อนมา
ฮะ
จากบ้านเรือนนะคะหลังคาก็เป็นเหมือนหลังคาทรงไทยสมัยเก่านะคะของอยุธยา ถ้าอยากดูบ้านทรงไทยมาที่อยุธยาได้เลยค่ะไม่มีผิดหวังนะคะ
นาย ป้ารับหน่อยป้า
รับไม่ถึง
ถึง จ้า
เก็บภาพบ้านเรือนไทยสวยๆมาฝากค่ะ เป็นเหมือนที่เราดูในหนังสมัยก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะบ้านสวยๆค่ะ
เท่าไหร่คุณยาย92
92
คุณยาย 92 ยังพายเรือไหวนะคะ
ชักกล้องแล้วเรายาย
โอ้นี่ รอบนี้ออก ว่าไงยาย
มอบให้
น้ำ
เดี๋ยวเพลงมาแจกจ่ายด้วยนะ คนละกล่องนะ
ให้พรไปเถอะไม่มี
เดี๋ยวให้นายมอบเดี๋ยวให้นายมามอบ
ไม่ใช่ เด็กๆตอนนี้มันก็เด็ก
สวดมนต์ยายบอกสวดมนต์
สวดมนต์นะ
ยายบอกสวดมนต์ทุกวัน
ยายบอกว่าสวดมนต์ทุกวันนะคะเราจะอายุยืนเหมือนยายค่ะ 92 แล้ว
ไม่หลับไม่นอนนี่อยู่คนเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียวหลังใหญ่จัง
อันนี้นะคะรัง
ไปทาง
นกอะไรนะคะพี่
นกกระจาบค่ะ
อันนี้เป็นรังนกกระจาบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไกลเหรอคะ
หมู่บ้านอันนี้ของหมู่บ้านนี่ของกำนันครับ
ทีแรกหนูนึกว่าขึ้นเหนือตอนนี้ลงใต้
ไม่ใช่ผู้ใหญ่หนึ่งบ้านใหญ่
ผักไห่มาเยี่ยมนะ
อันนี้เราล่องใต้นะ
อำเภอรู้ได้ไง
แต่เราสวนน้ำแต่มันสวนน้ำ
บอกว่าลูกบ้านเดือดร้อน
มาทางบ้านผมแล้วตอนนี้
แล้วน้ำแม่น้ำเราก็จะไหลกลับไปทาง
นี่ค่ะ ขนาดแค่ในบ้านนะคะ ยังมิดหัวเลยค่ะ ไม่สามารถจะเดินได้ต้องใช้ว่ายน้ำเอานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังกลับกันแล้วนะคะ บ้านทรงไทยที่ไหนบอกว่าสวยๆนะคะคุณผู้ชม
อ้วนช่วยอะไรไหม
สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังดูละครนะคะ บ้านสวยมากๆ ละครที่เป็นอะไรนะ ท่านขุนท่านหมื่น คุณพระ ค่ะบ้านสวยๆเราก็กำลังกลับกันแล้วนะคะ
ปลากระชัง
ก็ได้ทำบุญในการมาแจกอาหารนะคะ แล้วก็ได้ชมธรรมชาติสวยๆท่ามกลางสายฝนเนาะ
เอาแล้วไปไม่ได้หันมา
จับพี่ด้วยลูก เอาข้าวมาเอายา นี่ยาฟ้าทะลายโจรเวลาเป็นไข้นะจ๊ะ ต้องเอา แล้วไปแจกเจ้าภาพมาด้วยนะ ไอ้กองนะ30 คนนะเอาป้าไปดูนะ เอาป้ารับบ้าง เอา ยาไปแจกนะ เอาละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาภาพป้าไปลงข่าวหน่อยนะเพราะป้านี่รับโอเคเลย
ไปอยู่กรุงเทพนี่ ลืมบ้านเราไป สาวผักไห่สาวผักไห่ลืมบ้านเรา
ไหนอะ
ขอบคุณมากนะคะ
นะ
วางไว้นะคะ
ผมยังไม่วาง
ไม่หลับไม่นอนนี่นะอยู่คนเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียวหลังใหญ่จัง
จ้ะ ไม่ทำตามมานะ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมนะ
ขนาดฝนตกยังไม่กลัวเลย เพราะว่าผู้ใหญ่พามา อ้าว รู้สึกว่าน้ำมันจะขึ้นสูงมาเรื่อยๆ
ค่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจ แจกอาหารบรรเทาทุกข์นะคะ กับน้ำท่วมนะคะ คลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ